สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย เช้าๆ เวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะแวะกับพี่น้องคือเก่า อะไรที่เป็นประเด็น อะไรที่เป็นกระแส อะไรที่เป็นสิ่งที่คิดว่าสังคมสนใจ เราก็จะหยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์ นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ อ้าว ก็ยังเกาะติดต่อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่งรู้ประวัติอย่างที่ว่า เพิ่งรู้ประวัติอีหล่าก่อนมาอยู่สาวน้อยไม่ธรรมดาจริงๆ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ใจเอาใจสู้เด้อ ให้สมกับความลำบากของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ติดสถานการณ์ยังดังระเบิดระเบ้อ โพดโพบักโม่บักแตง ยังเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งอยู่อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ในความโด่งความดังของเจ้าอุ๋งอิ๋งแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละค่ะ สาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆ เพราะว่าความนิยมชมชอบนี่ได้มาอยู่ทุกมุมโลกก็ว่าได้เนี่ยนะคะ พี่น้องเจ้าขา เราก็ปฏิเสธไม่ได้ในความดัง เพราะว่ามันเป็นการดังขึ้นมาชั่วพริบตาว่างั้นเถอะนะคะ ชั่วข้ามคืนก็ว่าได้ ผู้คนรู้จักกันทั่วโลก แล้วก็ท่าทางก็ดังไปเรื่อยๆ อย่างที่ว่า และตอนนี้ก็คือเพลงที่ออกมาซิงเกิลแรกของน้อง ในการที่อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หอบฝันมาหลังฮ้าน ก็ถือว่าไม่เบาเลยทีเดียว 2 ล้านวิวภายใน 2 วันกว่า นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆ สมกับชื่อหนูน้อยมหัศจรรย์จริงๆ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เด็ก 16 เนาะ ในกรณีนี้ แต่คราวนี้ก็คือเมื่อวานเราไปดู คิดว่าทุกคนทั่วโลกคงได้ดูแล้วล่ะ ในการที่ช่องใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการทำคลิปชีวประวัติอย่างนั้นละกัน ประวัติของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เกิดมาเป็นอะไรอย่างไร ก็เท่าที่คร่าวๆ ก็คือไปอยู่กับพ่อใหม่ที่ศรีสะเกษนั่นอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหม่ก็อยู่กับแม่ใหม่ก็ประมาณ ก็อยู่กับแม่ประมาณ 30 ปี แล้วก็ที่อยู่ตรงนั้น คร่าวๆ ในคลิปนั้นเนาะ ทุกคนคงได้ยินแล้วล่ะ แต่มาดามหน่อยเอามาขยายอีกทีหนึ่งอะนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าติดตามแล้วก็ทำให้น้ำตาไหล ติดตามหลายรอบก็น้ำตาไหลทุกรอบนั่นแหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเกิดจากตมจริงๆ เป็นเพชรที่อยู่ใต้ตมจริงๆ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องก็ดิ้นรนอยู่หลายอย่าง การที่ย้ายกับแม่ไปอยู่บ้านพ่อใหม่ว่างั้นเถอะ พ่อใหม่ก็มีที่ทางเยอะแยะ แต่มันก็ไม่ใช่ที่ของพ่อโดยตรง ยังเป็นที่ของแม่ของพ่อใหม่อยู่ว่างั้นเถอะ เป็นที่ของย่าอยู่ว่างั้นเถอะนั่นนะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งตัวเองก็มีแค่อาศัยได้ไปปลูกบ้าน ตอนนั้น ก่อนหน้านั้นก็คืออยู่คอกงัวคอกควายนั่นแหละนะพี่น้องเนาะ อยู่คอกงัวคอกควาย อยู่กินแบบลำบากยากเย็น แต่มีช่วงหนึ่งที่แม่ไปบนบานศาลแม่ฮันนี่ อย่างที่บอกก็มีการถูกหวยว่างั้นเถอะนั่นนะคะพี่น้องคะ มีการถูกหวยรวยเบอร์มา แล้วก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็มีการมาสร้างบ้านหลังเล็กๆ บ้านใหม่ พูดง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ้านใหม่หลังเล็กๆ ก็คือได้มาจากการเสี่ยงดวงว่างั้นเถอะนั่นนะคะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้ก็คือขณะที่เขาไปอยู่ที่ศรีสะเกษนั่นก็คงจะเป็นประมาณเพราะเด็กมัน มีความชอบอยู่ตั้งแต่ต้นแล้ว ชอบร้องชอบรำอย่างที่ว่านั้น ก็เลยออกมาอยู่ที่ทุ่งนา อยู่ในคอกงัวคอกควายนั่นแหละค่ะพี่น้องขา แล้วคราวนี้ก็คือมีการซักมีการซ้อม เกิดจากอะไร เกิดจากกับการที่อีหนูเป็นคนที่ชอบร้องเพลง ชอบร้องชอบรำ ฉะนั้นก็คือแม่พาไปเปิดหมวกตลาดนัดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือมันเป็น ถ้าเราติดตามเรื่องราวซุปตาร์แต่ละคนว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องคะ ก็จะมีที่มาที่ไปต่างกัน และคำหนึ่งที่บอสโจพูดมันก็เป็นสิ่งที่เป็นจริง บอสโจมีพูดการเปรียบเทียบ คนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำดีได้ เลือกที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นมาได้ นู่นนี่นั่นอะไร ซึ่งเราก็สังเกตเห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กับการที่ไปดูในคลิปวิดีโอของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เอาประวัติของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาน่ะนะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นก็คือกับการที่เราไปดูไม่ว่าจะเป็นคาแรคเตอร์ของแม่เองหรือพ่อใหม่เองก็เถอะค่ะพี่น้องค่ะ เขาเป็นคนที่จิตใจดี อบอ้อมอารี เป็นคนที่จิตใจดีอย่างที่ว่า ฉะนั้นก็คืออีหนูก็คงจะได้มาจากแม่ เลือดเนื้อเชื้อไขของแม่ เพราะว่าแม่เป็นคนที่พูดจาดี อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้ที่มีมารยาทอย่างนั้น เราเห็นอย่างนั้นน่ะนะคะ แล้วก็อีหนูเองก็ยังเด็กยังน้อยอยู่ แต่ความใจเอาของอีหนูนี่อย่างที่บอก ลากอะไร ลาก เขาเรียกอะไร มันจะมีคนนึงไปตั้งอยู่ที่ตลาดนัดแล้วก็โทรมา อีหล่าก็ขี่มอไซค์ไปกับแม่ แล้วก็ไปฮ้องเพลงเปิดหมวก หรือไม่ก็มีบางช่วงที่แม่เล่าให้ฟังว่าบางทีก็เป็นดนตรีของคนตาบอดเนี่ย นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อีหล่ามักหลาย อีหล่าก็ไปขอถือไมค์ฮ้องเพลงนำเพิ่น แต่ว่าก็บ่ได้เอาเงินเอาทองนำเพิ่นหรอก เพียงแต่ว่าอีหล่ามัก อีหล่าขอร้อง ก็อย่างที่ตลาดบ้านเราก็จะมีพวกอะไรนะ พิการทางสายตาอย่างนั้นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปเปิดตลาด ไปเปิดหมวก ไปเปิดร้องเพลงให้ชาวบ้านฟัง ให้ชาวบ้านเห็นดูฟังนั่นแหละ แล้วก็อีหล่าไปขอจับไมค์ฮ้องนำเพิ่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ นั่นก็คือมันแสดงให้เราเห็นว่าความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่น ความชอบ ความอะไรของในใจของอีหล่าเนี่ย มันมาตั้งแต่น้อยแล้วว่างั้นเถอะ เท่าที่จำความได้ มันก็คงจะเป็นประมาณนั้นนะ เท่าที่เราดูเหตุการณ์ แล้วก็ความที่มาด้วยการที่มันเลือกเกิดไม่ได้ แต่มันเลือกที่จะเดินทาง มีเส้นทางเดินได้ นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะพี่น้องนะ ด้วยการที่เขาทะเยอทะยาน เขาอยากจะเป็น อยากจะไป อยากจะโน่น อยากจะนี่อะไรก็ตาม อย่างที่แม่บอกว่าอยู่ทุ่งนาเนี่ย แต่ก่อนก็อยู่ในบ้าน พอย้ายออกมาทุ่งนานี่ เพราะว่าเป็นการที่อาจจะรบกวนชาวบ้าน ก็เลยจำเป็นต้องมาอยู่นอกบ้าน อยู่ทุ่งนา แล้วก็จะได้ร้องดึกดื่นเที่ยงคืนอะไรอย่างไร ก็จะได้ร้องเพลง ก็จะได้ฝึกได้ฝนตัวเอง นั่นก็คือเป็นการที่มุ่งมั่นของอีหล่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ไปเห็นแล้วก็โอ้โห น้ำตาไหล ประวัติไม่ จริงๆ แล้วเราก็เห็นแต่บางคนอาจจะมีการเมคขึ้นมา บางคนอาจจะมีการไม่ได้ขนาดนี้ แต่อีหล่ามันขนาดนี้ ไปเบิ่ง ที่นอนหมอนมุ้งก็เป็นกระท่อมบ้านเฮานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ กระท่อมคอกงัวคอกควายเหมือนบ้านเฮาปกตินั่นแหละ ไม่คิดว่าสมัยนี้ยังจะมีอยู่นั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ แค่ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เอง ก็ไม่คิดว่าจะเจอปัญหาแบบนี้ ถ้าจะพูดตามจริง นอนนำคอกงัวคอกควาย ถ้าสมมติว่าแม่ไม่ถูกหวยก็คงจะไม่ได้บ้านหลังหนึ่งหลังเล็กๆ แต่ก็คือเป็นบ้านใหม่นั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีคำหนึ่งที่แบบหมอแม่ฟังแล้วก็ได้ยินบอสโจพูด แน่นอนล่ะค่ะ พอมาเห็นแบบนี้แล้วบอสโจพูดทันทีเลยบอกว่า รถก็ต้องมา บ้านก็ต้องมานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เราก็หวังอย่างยิ่ง ก็หวังให้พี่น้องประชาชนช่วยสนับสนุนช่วยแชร์นี่นะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากับการที่ โอ้ ประวัติมัน ถ้าแต่ก่อนเราก็พอเข้าใจได้อยู่ว่าโอเค ชีวิตลำบากโน่นนี่นั่นอะไรอย่างไร แต่พอมาสมัยปัจจุบันแล้วยังมีลำบากขนาดนี้อยู่นี่ก็ โอ้ ก็ถือว่า แต่อีหล่าก็มาถูกที่ถูกทางถูกเวลาแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ และอีกช็อตหนึ่งค่ะ เมื่อคืน หลังจากที่เพิ่นลงเวทีแล้ว เมื่อวาน หลังจากที่ลงเวทีแล้วก็ขอเงินแม่ 1,000 จะไปให้อาจารย์นักดนตรี โอ้โห อีหล่าแสดงสปิริตดี น้ำใจงามจริงๆ อีหล่านะ ถ้าพูดตามจริงกับพี่น้องค่ะ บางทีมันเป็นการสิ่งเล็กสิ่งน้อย แต่เด็กอายุ 16 เขาคิดได้ นั่นก็คือการที่มันก็จะแสดงให้เห็นว่าการที่ลืมบุญคุณ การที่แตกหน่อแตกแนว หรือการที่โอ้โห ฉันดังแล้วฉันไม่ง้อใครหรืออะไรอย่างไร มันก็จะมีการตัดไปได้เลยตรงนี้ น่าจะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้น ในสิ่งที่ทุกคนก็เป็นห่วงอย่างที่ว่านั่นแหละพี่น้องเนาะ กับการที่โอเคได้โด่งได้ดังแล้ว ก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร แต่อีหล่าก็เมื่อคืนก็สปิริตแรงกล้าได้ เมื่อคืนล่าสุดของเมื่อคืนน่ะนะคะพี่น้องค่ะ ก็อีหล่าก็พัฒนาขึ้นเยอะ ชุดก็สวยด้วยล่ะเมื่อคืน พัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ดูบนเวทีเมื่อคืนน่ะนะคะพี่น้องคะ แต่หมอแม่สงสัยว่า เอ๊ะ เวอร์ไปไหนอ่ะ มีการถามเมื่อวาน ช่องกานต์ชัยลำเพลินออฟฟิเชียล มีการถ่ายทอดสดเมื่อคืน มีการไลฟ์สดอยู่ หมอแม่ก็เลยเขียนไปถาม บอกว่า เอ๊ะ หนุ่มเวอร์ไปไหน น้องเวอร์ไปไหน ประมาณนั้นน่ะนะคะ แล้วก็อุกอังนั่นแหละพี่น้องเนาะ แล้วก็มีการตอบมา เจ้ากานต์ชัยก็มีการตอบมาบอกว่าเวอร์ไม่สบายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ไปไหนอะไรยังไง ทำไมไม่มีข่าว แต่ได้ยินบอสโจพูด มีคนถามหาเวอร์ เวอร์ไปไหน ผมก็ยังบ่ฮู้เลยว่าเวอร์ไปไสนั่นแหละ อาจจะเป็นการตลกหรือนั่นหรือเปล่า หรือเป็นอะไรกับเวอร์หรือเปล่า อันนี้ก็คือแสดงความห่วงใยไปหาเวอร์แล้วกัน ถ้าไม่สบาย ถ้าอะไรอย่างไรก็ให้หายป่วยไวๆ เป็นกำลังใจให้เข้มแข็งสู้ๆ ถ้าป่วยอยู่ก็หายไวๆ นั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าในคาแรคเตอร์ในการที่พาน้องออกเวทีเนี่ย เวอร์เท่านั้นแหละที่เหมาะที่สุดในการที่พาน้องออกกันนะคะพี่น้องคะ หมอแม่คิดอย่างนั้น ก็สื่อสารนี้ไปหาเวอร์หน่อยแล้วกันว่า ถ้าไม่สบายก็ขอให้หายไวๆ แข็งแรงไวๆ คิดว่าคืนนี้น่าจะเห็นเวอร์อยู่บนเวทีพาน้องออกมาหน้าเวทีอยู่ อันนั้นก็ฝากไปถึงไอ้เจ้าเวอร์หน่อยแล้วกันน่ะนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่ายังเป็นห่วงอยู่ หายไปแบบ <coughs> ไม่มีใครตอบได้ชัดเจน แต่บอกว่าป่วยอะไรอย่างไร มันมีอะไรเป็นเลไสนหรือเปล่า เราก็อยากจะรู้ว่าไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไร ป่วยหนักเลยเหรอ หรืออุบัติเหตุอะไรยังไงประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เราก็อยากรู้ ถ้ายังไงก็สื่อสารไปหาเวอร์ ถ้าป่วยก็ขอให้หายดี หายวันหายคืนน่ะนะคะ เวอร์เท่านั้นที่เหมาะกับตำแหน่งที่พาน้องออกหน้าเวที พาน้องออกมาแสดง พาน้องออกมาร้องมาลำนั่นแหละนะ ฉะนั้นก็คือถ้าไม่สบายก็หมอแม่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ คิดถึงอยู่นะ ฉะนั้นก็คือคิดว่าวันนี้คงจะเห็นนะพี่น้องนะ โอเค นั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นประวัติของอีหล่าแล้วก็บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เรียกน้ำตาได้เลย หมอแม่ดูตั้งสองสามรอบเลยนะ ในคลิปเดียวของบอสโจนั่นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ๊ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ คนสมัยนี้แล้วยังมีเหตุการณ์ แต่มันก็คือเป็นเหตุการณ์จริงนั่นแหละ เพราะว่าไปถ่ายจริง ทำจริงบ้านจริง แล้วก็แม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลย นั่นก็คือมันเป็นการที่ได้มาดีแล้วขนาดนี้นู่นนี่นั่น คิดว่าคงจะไม่ดีแตกนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเล่าสู่กันฟังในสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงอยู่ หมอแม่เองก็เป็นห่วงประมาณดีแตกแล้วนะ เพราะมันมีประวัติเยอะแยะมากมายที่ผ่านมา แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วด้วยกิริยามารยาทจากแม่ของอุ๋งอิ๋งแล้วจากตัวน้องเอง อย่างเช่น โอเค ได้เงินได้ทองมาก็ขอเงินแม่เพื่อที่จะให้ทิปอาจารย์นักดนตรี ให้ทิปคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมาย นั่นก็เป็นสิ่งที่ดี นั่นก็เป็นการแสดงสปิริตของอีหล่า ในการที่น่าสิบ่มีคำว่าดีแตกของเราพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ เรามาหอมปากหอมคอ ทุกคนก็คงจะได้ยินได้ฟัง ก็รอลุ้นหนึ่งเวอร์จะขึ้นเวที พาน้องขึ้นเวทีอีกหรือเปล่า อาจจะเป็นการป่วยหลายวันหรือเปล่า อะไรอย่างไรก็รอดูค่ะพี่น้อง ก็ให้กำลังใจสู้ๆนะคะ ส่วนอีหล่าพัฒนาขึ้นเยอะ เมื่อคืนล่าสุดอีหล่าสวยงามมากๆ ได้ชุดใหม่ ได้สวยงาม แล้วก็ร้องถือว่าโอเคเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นการที่แสดงสปิริตแรงกล้าด้านหน้าเวทีของอีหล่า คนอายุ 16 เด็กอายุ 16 ได้ขนาดนี้ถือว่าพัฒนาขึ้นมากๆเลย ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ